สวัสดีครับแฟนๆ CAR Magazine Thailand ทุกท่านนะครับ มีใครเฝ้ารอ Xpander CROSS Minorchange กันบ้างครับ ซึ่งณเวลานี้นะครับทาง Mitsubishi ประเทศไทยเนี่ย ก็เตรียมที่จะเปิดตัว Xpander CROSS Minorchange ในไทยกันแล้วนะครับ หลังจากล่าช้ากว่าเป้าหมายมานานอยู่พอสมควรนะครับ เพราะในประเทศอินโดนีเซียเนี่ยขายดีมากนะครับจนผลิตไม่ทัน และแล้วก็ถึงคิวในประเทศไทยนะครับ ในช่วงกลางเดือนกุมภาตอนนี้ทราบหมายกำหนดการแล้วนะครับว่าจะเปิดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ของปีนี้นะครับ และที่สำคัญพร้อมส่งมอบให้ลูกค้าได้ในทันทีนะครับ มีรถพร้อมส่งกันเลยทีเดียว สำหรับ Xpander CROSS Minorchange นะครับ เป็นรถแบบ 7 ที่นั่งเรียกกันว่า Mini MPV นะครับ เป็นรุ่นที่มีการปรับโฉมครั้งใหญ่ รถต่างค่ายที่เป็นคู่แข่งอยู่ในระดับเดียวกันนะครับ ก็จะมี Toyota Vios Honda BRV เป็นต้นนะครับ ออปชันต่างๆเนี่ยที่มีการเปลี่ยนแปลงใน Mitsubishi Xpander CROSS Minorchange นะครับ ที่กำลังจะเปิดตัวในประเทศไทยในเดือนกุมภานะครับ ก็จะประกอบไปด้วย ระบบเบรกมือไฟฟ้า EPB ฟังก์ชัน Auto Brake Hold นะครับ ที่วางแขนพร้อมที่วางแก้วน้ำสำหรับผู้โดยสารตอนหลังมีมาให้ ฟังก์ชัน Max Cool ระบบปรับอากาศ ช่องชาร์จไฟ USB Type A แล้วก็ Type C สำหรับผู้โดยสารตอนหลังมีมาให้นะครับ ที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย Wireless Charger ระบบ Active Roll Control นะครับ กล้องมองรอบคัน 360 องศาจัดมาให้นะครับ สีตัวถังภายนอกเนี่ยมีสีเขียว Green Metallic นะครับ มีการเปลี่ยนกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ กันชนหน้าดีไซน์ใหม่ ไฟท้าย ไฟตัดหมอก ก็ดีไซน์ใหม่นะครับ กันชนหลังก็ดีไซน์ใหม่มาให้นะครับ เรียกว่ารอบคันเลยนะครับสำหรับตัว Xpander CROSS เนี่ย ทางด้านล้ออัลลอยเนี่ยก็ให้มาขนาด 17 นิ้วดีไซน์มาใหม่ จัดเกียร์อัตโนมัติแบบ 4 จังหวะนะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ที่ใช้อยู่ในตัวธรรมดานะครับ เปลี่ยนดีไซน์ภายในห้องโดยสารเนี่ย เป็นแผงแดชบอร์ดเป็นลายใหม่นะครับ ทางด้านมิติตัวถังของ Xpander CROSS Minorchange นะครับ ยาว 4,595 มิลลิเมตร กว้างนะครับ 1,790 มิลลิเมตร สูง 1,750 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อนะครับอยู่ที่ 2,775 มิลลิเมตร ค่อนข้างกว้างพอตัวนะครับ ระยะต่ำสุดถึงพื้นเนี่ย ground clearance นะครับ ก็คือ 220 มิลลิเมตรนะครับ 220 นี่คือระยะความสูงนะครับ จากตัวถังถึงพื้น ตรงนี้แหละครับเป็นไฮไลท์สำคัญของ Xpander CROSS ที่มันสูงกว่ารุ่นปกติทำให้การปิดปีนต่ายนะครับ อุปกรณ์สิ่งกีดขวางเนินนะครับ ค่อนข้างจะทำได้ดีนะครับสำหรับ Xpander CROSS ทางด้านเครื่องยนต์ของ Xpander CROSS Minorchange นะครับ ยังคงใช้เครื่องยนต์ตัวเดิมนะครับ นั่นก็คือเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ DOHC 16 วาล์ว เป็นระบบวาล์วแปรผัน MIVEC นะครับ ขนาด 1.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 105 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที มีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 141 นิวตันเมตร ที่ 4,000 รอบต่อนาทีนะครับ จะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT นะครับ ขับเคลื่อนล้อหน้าความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ 45 ลิตร รองรับน้ำมันสูงสุดที่ E20 ทางด้านสีตัวถังนะครับของ Xpander CROSS เนี่ยในอินโดนีเซียนะครับมีจำหน่ายอยู่ด้วยกัน 5 สีสำหรับประเทศไทยเดี๋ยวต้องดูอีกทีนะครับ แต่ก็ไม่น่าจะต่างกับในประเทศอินโดนีเซียสักเท่าไหร่นะครับ โดยอินโดนีเซียเนี่ยมีจำหน่ายสีเขียวนะครับ นั่นก็คือเป็นสีใหม่ สีขาวมุก สีเงิน สีเทา แล้วก็สีดำนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับโจทย์สำคัญทาง Mitsubishi ประเทศไทยเนี่ยจะนำเข้า Xpander CROSS Minorchange มาจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ จะทำยังไงไม่ให้ราคาสูงเกินไปนะครับ เพราะ Xpander CROSS ในรุ่น 1.5 GT ที่จำหน่ายอยู่ณปัจจุบันนะครับ ราคาก็เหยียบๆใกล้ๆล้านเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 939,000 บาทเลยทีเดียว ถ้าตัว Xpander CROSS Minorchange นะครับ ตัวใหม่นี้ของปี 2023 ราคาค่าตัวไปปิ่มล้านนะครับ หรือทะลุล้านไป ก็คงไม่สนุกแน่นะครับ และก็เป็นการบ้านสำคัญมากสำหรับทาง Mitsubishi ประเทศไทยนะครับ เพราะว่าอัตราการซื้อของในประเทศไทยก็จะลดลงนั่นเอง ยังไงก็แล้วแต่นะครับ แฟนๆชาวไทยก็รอได้เลยนะครับ ประมาณวันที่ 17 กุมภาของปีนี้นั่นก็คือเดือนนี้วันที่ 17 นะครับ ก็จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ เดี๋ยวเราจะทราบข้อมูลสเปคราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการกันนะครับ และทาง CAR Magazine Thailand ของเราจะนำมารายงานให้เพื่อนๆทราบอีกทีนะครับ ฝากกด Subscribe ช่อง CAR Magazine Thailand ของเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ